ให้ดูไงเพราะว่าลูกค้าบอกว่าดึงไม่ออก ปาดครีมอย่างนี้ แล้วก็ปาดอีกลงมา ตามแนวขน ปาดลงมาเลย
ทำไมกำลังจะมา ทำไม
แล้วก็แปะผ้า แปะผ้าเวลารูดถ้าแปะอย่างเงี้ยมันจะไม่ออกรูดต้องดึงอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ต้องรูดผ้าหลายๆรอบ ให้มันติดกับขน หลายๆรอบ เวลาดึงต้องดึงแบบว่ากระชากเร็วๆแรงๆถ้าดึงช้าๆมันก็จะเจ็บ นี่นะ แปะซ้ำได้ แล้วก็กระชากแรงๆนี่ค่ะข้างๆก็ออก